ลูกมันหลายๆ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ มาเอาเหี้ยให้ปลาแล้วจ้ะเด้อเหี้ยให้ปลาคุณพ่อกำลังเอาเหี้ยให้ปลา <laughs> พ่อว่าถ่วมข้อว่าซั่นว่า เพียงข้อ มาเบิ่งปลากินเนาะ ปลากินเหี้ยแล้วจ้ะเนาะ ปลานิลแล้วจ้ะปลานิล มีแต่ปลานิลบ่พ่อมีปลาแนวอื่นบ่
ปลานี่
ปลาอิหยังเหลืองๆนั่น
ปลาใน ตัวแดงๆ เดี๋ยวเบิ่งมันขึ้นทาง
เพราะว่าไปเบิ่งขึ้นทางพุ่นว่าซั่น
ตัวเลี้ยงเลี้ยง
พ่อเอามาให้ซุมื้อเลยบ่เฮีย
บ่นั่นสองมือสามมือ มันย้านคนลางเที่ยมันขึ้นหัวแล้วจอด
บ่มันตื่นก่อนติ
ตัวเหลืองๆหลาย
ปลากินเหี้ยจ้ะ โอ้ตัวเลี้ยงหลาย ว่าเห็นปลานิลอยู่ เดี๋ยวค่อยๆย่างน้ำขี้มืน ไม้ไผ่ใบไผ่
ปลานิลบ่ใครเห็นดอก มันอันนั้นมันเห็นแต่ปากมันมับๆปลานิล
อืม
มันตัวดำ มันกินบ่เซาเนาะ เอาแล้วด่างมาใส่กิน ไอ้กี้มันหัวสองจุด
มาเบิ่งปลากินเหี้ยเนาะจ้ะเนาะ อู้ทางพุ่นบอนบุบบุบบุบอยู่ พุ่น ทางพุ่นพอนบุบบุบอยู่จ้ะ นี่แหละที่แรกก่อนว่าคันมาบ้านเพราะว่าคันมาบ้านจะมาสาเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อัน น้ำท่วมคอจ้ะ เพราะว่าน้ำท่วมคอมันเลิก คันจูบก็สิบ่สองมือพุ่นจ้ะ แต่ว่าสี่ปีแล้วเนาะจ้ะบ่ทันได้สาตั้งแต่ก่อนไปพุ่นนะจ้ะ หัวนั่นก่อนมานี่สาอันนี้หัวจะขุดจ้ะหัวจะขุด จ้ะ จะเห็นปลาตัวสีส้มๆนะจ๊ะ พูนทางพุ่นบอนปุ๊บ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 อยู่ ทางพุ่น หูปลาสีส้มๆก็สวยเลย ลงไปแล้ว เห็นไหม เบิ่งปลาเบิ่งปูเนาะจ้ะ ชมทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะ ก่อนจะไปได้บ่เอา <laughs> ก่อนจะไปได้ว่าเอ้า จ้ะ ฟ้าสาง ที่บ้านเราตะวันกำลังขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ตะวันกำลังขึ้น อันนี้อ้อยตัวสองจ้ะ อ้อยตัวสอง อ้อยตัวสองแต่ว่าขายเราจะขายอ้อยหน่อย จะค่อยซ่อมบ่ายเฮาบ่ได้เสียหญ้าบ่ได้ ใส่ปุ๋ย <laughs> ให้เฒ่าแก่เพิ่นเฮ็ดเอาเลยจ้ะ เฮาขายอ้อยหน่อยซุมื้อนี้สำบายจ้ะ เฮาขายอ้อยหน่อย เฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ยาก ปลูกแล้วค่ะ มีคน มาซื้อเลยบักฮุ่งโอ้บักฮุ่งว่าซั่นบักม่วงมีหมากบ่เธอ ม่วงที่ว่าเขามีหมากเดี๋ยวเขาเจ้ารักติ โอ้บักม่วง ห้าบักม่วงมากินสมน้ำบ่อยู่เฮียมีอยู่ติ เอาไปกินสมน้ำเดี๋ยวเขาเจ้ากินร้อย พ่อก็นะบักม่วงไปกินสมนี่นี่
โอ้แม่ ยามจงไว้ว่ายังนี่เหมือน
จงไว้กับว่าย่างละสั่นพ่อว่า
เดี๋ยวเอามาใส่อย่างสองหน่วย
เพราะว่ามันอยู่ไกลมันอยู่ไกลบ้านไหมจ๊ะ อยู่ไกลบ้านอยู่ไกลอยู่ไกลมึงพ่อไปนอน เนี่ยอุ้ย หลาย นี่จ้ะ แต่เขาจงไว้กับบ่ย่าง คุณพ่อก็เลย บอกให้เก็บเอาเลย เอาไปกินส้มนะจ๊ะ ใครก็ให้คนอื่นกินเนาะจ้ะเนาะเขาก็เอาไปกิน เพราะมันเป็นของเฮา
เป็นต้นพุ
<laughs> พูดถึงไหนอุ้ยหลายอยู่ ข้างในเพิ่นไหมเธอข้างในพุ่น
โอ้โอ้ใหม่สิเป็น ใส่ถุง
อืมใครก็ให้คนอื่นกินแล้วเนาะแม่นบ่เขาก็เมียกินว่ามันอยู่ไกลบ้าน ปลานี่ก็คือกันเด้อจ้ะปลา <laughs> ปลูกไว้ให้คนอื่น เลี้ยงไว้ให้คนอื่นเอาเก็บ เก็บค่ะเก็บ เก็บมะม่วง
ปีมันดกยังต้นนี่ต้นนี่มันเป็นดิ มันแรงมันคือ
มะม่วงยังพ่อ
มองเขียวสวย
ม่วงเขียวเสวยเนี่ยไปกินเลยเฮ้า ก่อนก็มัก
เรื่องมือรุ่นนึงเอาไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันก็ท่ามาอีก
นี่เอานี่พอแล้ว <laughs>
นั่นแหละว่าเอามือต้องก็เด็ดเลยแหละ
ก็น่าเบิดกระเด็ดเลยเหรอจี อยากคนอื่นมาลอยเนาะนี่แล้วกินมื้อละสองสามหน่วยก็จะ ได้บักม่วงแล้ว
ตารางพ่อ ใครทิมเลยมัน
ใช้ปูเข่านี่เหรอ
ตัวนี้มันไถนั่นว่าว่าท่านใดมันแก่น
ห้างนี่แต่ว่าไปไทยทางพุ่น
มันต้องพุ่นมึงทงทั้ง
ตรงข้างคุณ
โอ้ยลมมองในเตอร์
ใส่สาม